น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ด้วยโรงเรียนก้างปลาวิทยาคมมีต้นทุนทางวัฒนธรรมอันทรงคุณค่า มีวัดก้างปลาเป็นสถานที่ประดิษฐานขององค์พระแม่แก่ และมีตำนานความเชื่ออันลึกซึ้ง เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อำนวยอวยพรและปกปักรักษาผู้ที่แสดงโนรา และเป็นศูนย์รวมจิตใจที่เคารพสักการะของชาวบ้านในชุมชน โรงเรียนจึงจัดทำหลักสูตรท้องถิ่น ชื่อว่าก้างปลาโนราศิลป์ โดยน้อมนำเอาศาสตร์สองพระราชา พระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 นำมาบูรณาการในรายวิชาโนรา โดยการให้นักเรียนได้ร้อยลูกปัดโนรา มีพื้นฐานในการร้อยลูกปัดโนรา สามารถสร้างงานสร้างอาชีพ จุดประสงค์และเป้าหมาย 1. เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีความรู้ สามารถนำประยุกต์ใช้ได้จริง สร้างสรรค์ผลงานได้ด้วยตนเอง 2. เพื่อปลูกฝังจิตสำนึกรักหวงแหนมรดกท้องถิ่นของชุมชน ส่งเสริมให้นักเรียนมีอาชีพ ต่อยอดเป็นรายได้ 3. เพื่อให้ครูมีแนวทางในการจัดการเรียนรู้ เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ใช้กระบวนการสร้างสรรค์นวัตกรรมในการสอน 4. เพื่อสร้างเครือข่ายความร่วมมือระหว่างโรงเรียน ชุมชน หน่วยงานภายนอก ในการสืบสานศิลปะการแสดงพื้นบ้านโนราให้คงอยู่ จุดประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงาน ใช้วงจร PDCA ของเดมมิง ในรูปแบบของโนราโมเดล ตัว N มาจากคำว่า Nourish Wisdom ซึ่งหมายถึงบ่มเพาะภูมิปัญญา ตัว O Occupation Creation มาจากคำว่า สร้างอาชีพสร้างรายได้ ตัว R Revive Reserve หมายถึง สืบสานอนุรักษ์รักษา ตัว A Advanced Innovation พัฒนานวัตกรรมทันสมัยและยั่งยืน ทั้งนี้โรงเรียนจึงได้สร้างหลักสูตรท้องถิ่นที่มีชื่อว่าก้างปลามโนราศิลป์ ให้ครอบคลุมกับโนราโมเดล นักเรียนชั้น ม.1 มีการสอนรำพื้นฐานโนราอย่างจริงจังด้วยบท 12 ท่า มีการจัดทำสื่อที่ทันสมัย นักเรียนสามารถฝึกว่ากลอนโนราด้วยตนเอง
ชวนพี่น้องหาปลามาพักผ่อน ชวนพี่น้องหาปลามาพักผ่อน
จัดทำสื่อในการสอนร้อยลูกปัดโนราผ่านช่องทางยูทูบ ผลการดำเนินการ ผลสัมฤทธิ์และประโยชน์ที่ได้รับ 1. ด้านผู้เรียน ผู้เรียนต่อยอดความรู้ประยุกต์ใช้ได้อย่างมีความสุข สร้างสรรค์ผลงานได้ในระดับชาติ เกิดเป็นความภาคภูมิใจ อนุรักษ์สืบสาน เผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่น และสามารถสร้างรายได้ให้กับตนเอง 2. ด้านคุณครู คุณครูมีนวัตกรรมในการจัดการเรียนการสอนอย่างเหมาะสม 3. ด้านโรงเรียน โรงเรียนมีทิศทางในการขับเคลื่อนในการสร้างหลักสูตรท้องถิ่นสู่อาชีพที่ยั่งยืน 4. ด้านชุมชน ชุมชนผู้ปกครองและบุคคลภายนอก ให้การสนับสนุนในกิจกรรมโนราของนักเรียน โอกาสดีของโรงเรียนที่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ธรรมนิตย์ นิคมรัตน์ ศิลปินแห่งชาติสาขาโนราปี 64 ได้มาเยี่ยมเยือนและส่งนิสิตมาฝึกประสบการณ์ และได้นิเทศการสอนโนราโดยใช้หลักสูตรท้องถิ่นก้างปลาโนราศิลป์ ทีมงานจากอาจารย์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย ให้ความสนใจในการถ่ายภาพวีดิทัศน์ ผลิตภัณฑ์โนราร้อยรักหัตถศิลป์ถิ่นก้างปลา เพื่อช่วยกันประชาสัมพันธ์สินค้า และจัดบูธผลิตภัณฑ์ลูกปัดโนราแบรนด์โนราร้อยรัก ในการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกับประเทศมาเลเซีย ปัจจัยความสำเร็จ ผู้บริหารโรงเรียน ครู นักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน ให้ความสำคัญในกิจกรรมโนรา บทเรียนที่ได้รับ นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เกิดเป็นความรู้และมีทักษะในการสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับตนเอง ปรับคุณภาพมุ่งพัฒนาต่อไป กิจกรรมโนราจะต้องใช้ความพยายาม มีความอดทน มีวินัยในการฝึกซ้อม คุณครูผู้สอนก็ต้องมีความเสียสละทุ่มเท อุทิศเวลาในการฝึกซ้อมอย่างเต็มที่ ข้อควรระวัง ควรมีการพัฒนานวัตกรรมรูปแบบโนราโมเดล ที่เน้นการมีส่วนร่วมทั้งภายในและภายนอกมากขึ้น มีการประสานงานที่ถูกต้องและชัดเจน การเผยแพร่และการยอมรับ มีการประชาสัมพันธ์ในเพจเฟซบุ๊กและเพจติ๊กต็อก ในเรื่องวิทยากร คุณครูผู้สอนได้ถ่ายทอดโนราให้กับชุมชน โรงเรียน และบุคคลภายนอกที่ให้ความสนใจ รางวัลชนะเลิศถ้วยกระทรวงศึกษาธิการ งานมหกรรมโนราเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 10 ผลงานศิลปินสร้างศิลปินระดับชาติ ได้รับคัดเลือกระดับภาค ดนตรีพื้นบ้านและดนตรีร่วมสมัยออเคสตรา ชนะเลิศแข่งขันโนรา งานประเพณีชักพระ อำเภอทุ่งสง ชุดการแสดงร้อยเรียงลูกปัดหัตถศิลป์ รางวัลเยาวชนต้นแบบระดับจังหวัด ผลงานครู รางวัลเพชรพระนคร รางวัลจากสภาวัฒนธรรมอำเภอทุ่งสง รางวัลครูผู้สอนศิลปะการแสดงพื้นบ้านดีเด่น อาจารย์ศุภศิลป์ อินทรเพชร อาจารย์ภาคคณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยทักษิณวิทยาเขตสงขลา ได้จัดทำวิจัยปริญญาเอกโนราในสถานศึกษา คุณครูดวงกมล บุญชู โรงเรียนก้างปลาวิทยาคม ในการลงพื้นที่หาข้อมูล ได้รับการตีพิมพ์ระดับนานาชาติ